7. มหาสมยสูตร ว่าโดยการประชุมครั้งใหญ่ของเทวดา ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500 รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ มีเหล่าเทวดาจำนวนมากจาก10โลกธาตุมาประชุมกัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค และเยี่ยมภิกษุสงฆ์ เทพชั้นสุทธาวาส4องค์ได้มีความดำริดังนี้ว่า พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ประทับอยู่ที่ป่ามหาวันเขตกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณ500รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ มีเหล่าเทวดาจำนวนมากจาก10โลกธาตุมาประชุมกันเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคและเยี่ยมภิกษุสงฆ์ ทางที่ดีเราก็ควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วกล่าวคาถา องค์ละคาถาในสำนัก พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้นเทพเหล่านั้นหายไปจากเทวโลกชั้นสุทาวาส มาปรากฏณเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาค เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ณที่สมควรเทพองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า การประชุมครั้งใหญ่ ในป่าใหญ่ มีหมู่เทพมาประชุมกันพวกเราพากันมายัง ทำสมัยนี้ ก็เพื่อได้ เยี่ยมสงฆ์ผู้ไม่พ่ายแพ้ จากนั้นเทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุทั้งหลายในที่ประชุมนั้นมีจิตมั่นคง ทำจิตของตนของตนให้ตรง ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตย่อมรักษาอินทรีย์ไว้เหมือนสารถีผู้กุมบังเหียนขับรถม้าไป เทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุเหล่านั้นตัดกิเลส ดังตะปู ตัดกิเลส ดัง ลิ่มสลัก ถอนกิเลสดังเสาเขื่อนได้แล้วเป็นผู้ไม่หวั่นไหวบริสุทธิ์ เป็นผู้ปราศจากมลทินเที่ยวไป เป็นผู้อันพระผู้มีพระภาค ผู้มีพระ จักษุ ทรงฝึกดีแล้วเหมือนช้างหนุ่มฉะนั้น เทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า เหล่าชนผู้นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จะไม่ไปสู่อบายภูมิ ครั้นละกายมนุษย์แล้วจักทำให้หมู่เทพเจริญเต็มที่